สวัสดีค่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ของคุณประจำปักหลังธันวาคม 16-31 ธันวาคมค่ะ มาดูกันเป็นแนวทางนะคะ ยังคงเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่ ช่วงแรกจะเป็นเรื่องของการงานการเงิน หลังจากนั้นจะเป็นความรักคนโสด แล้วก็ต่อด้วยความรักของคนที่มีแฟน มีคนคบ มีคนคุยนะมาดูกันค่ะ ดูการงานกันก่อนนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีปักหลังธันวาคมนะคะ การงานเป็นอย่างไรบ้าง ช่วงปักหลังธันวาคมนะคะ ในเรื่องการงานของคนเกิดวันพฤหัสบดีนะ คุณจะได้รับคำตอบหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณรอคอยนะคะ คำตอบผลลัพธ์ของงานนะคะ สิ่งที่ทำไปสิ่งที่ทุ่มเทไปทั้งหมดนะคะ จะดีจะสำเร็จหรือเปล่านะคะ มีโอกาสที่จะได้รับรู้คำตอบนี้ แม่หมอมองว่าความสำเร็จนะมาแน่นอน แต่นี่ด้วยความที่ช่วงเนี้ยนะที่คุณมาดูคลิปเนี่ยมันเป็นช่วงต้นเดือนอยู่นะคะ อยากที่จะบอกว่า <laughs> พยายามเร่งมือทำงานหน่อยนะ คือบางทีช่วงปักหลังอ่ะมันจะมีปัญหาบางอย่างที่บางทีเราจะหลงลืมไปหรือเปล่า ขอให้คุณหยิบเอางานคุณนะ มาดูมาเคลียร์ให้เรียบร้อยนะคะ อย่าให้มีแบบ พวกเขาเรียกว่าปัญหาที่หมกเม็ดไว้อะค่ะนะคะ แล้วก็ให้เน้นในเรื่องของการถ้าคุณต้องทำงานร่วมกับคนอื่น มีการทำงานเป็นทีมนะคะ ต้องสื่อสารกันให้เข้าใจ แล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้โอเค แล้วก็ให้มันลงตัวมากที่สุด คือบางทีมีโอกาสที่คุณจะเจอปัญหาติดติดขัดขัดในช่วงปักหลังธันวาคม ปัญหาติดขัดซึ่งเกิดจากคนอื่นไม่ใช่ตัวคุณเอง คือคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างโอเคอยู่แล้ว แต่บางที หนึ่งละคุณอาจจะ ไม่ค่อยได้เข้าไปดูหรือไปยุ่งในเกี่ยวกับในส่วนของคนอื่น คือบางทีงานหนึ่งอะทำหลายคนร่วมมือกัน เราอะทำดีที่สุดแล้ว แต่ว่าบางทีคนอื่นเขาอาจจะไม่รอบคอบ หรือเขาไม่ได้รีบเร่งกับเราอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นนะคะ นอกจากคุณทำงานของตัวคุณเองแล้วนะคะ กับคนรอบข้างก็ช่วยดูช่วย พิจารณาให้รอบคอบด้วยนะคะ อย่าให้เกิดปัญหาขึ้นมา เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ถ้าสมมุติว่าตอนเนี้ยนะคะคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างทำทุกสิ่งทุกอย่างดีโอเคนะคะ ตามที่หัวหน้าได้รับตามที่คุณได้รับคำสั่งมาหรือได้รับมอบหมายงานให้ทำนะงานได้รับผิดชอบคุณทำดีที่สุดวางแผนอะไรไว้ทำตามนั้นแล้วเนี่ยพอปักหลังธันวาคมทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีความก้าวหน้าจะมีความสำเร็จนะคะผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็จะเห็นความสามารถของคุณมีโอกาสที่คุณจะเขาเรียกว่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับคำชมเชยหรือทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีเพียงแต่ว่า คุณต้องกระตือรือร้นให้มากกว่านี้ จุดอ่อนมันอยู่ตรงบางทีเราสบายๆเกินไป นะคะถ้าตอนนี้เราไม่ทำตามอารมณ์เรากระตือรือร้นตั้งแต่ตอนนี้ปักหลังธันวาคมทุกสิ่งทุกอย่างมันดีแน่นอนปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นมันก็ไม่เกิดนึกออกไหมคะคือเรา <laughs> พอเราดูคลิปล่วงหน้าเนี่ยคุณต้องนำเอาสิ่งที่คุณดูเนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์ คือบางทีต่อให้ไพ่ออกมาแบบว่าอุ้ยดีมากแบบเลิศสุดๆเลยแต่ถ้าเราอยู่เฉยๆนิ่งๆไม่ได้สนใจในคำแนะนำจากหน้าไพ่ไม่ได้สนใจในคำเตือนนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะไม่ดีเนาะเอาเป็นว่า รอบคอบนะคะ รอบคอบทั้งในงานของตัวเองแล้วก็เหลือบๆมองคนอื่นด้วยก็ช่วยกันกระตุ้นนะคะช่วยกันกระตุ้นเพื่อนร่วมงานหรือคนในทีมนะคะเธอช่วยกันทำให้มันเสร็จให้มันเรียบร้อยนะปัญหานี้มีเราต้องรีบแก้ไขให้เรียบร้อยอย่าให้มันแบบต้องมาค้างคาหรือคาราคาซังมาช่วงปักหลังแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดีมากเพราะว่าปักหลังธันวาคมโดดเด่นในเรื่องของความสำเร็จด้วยโดดเด่นในเรื่องของ ผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้านะคะเขาก็จะเห็นความสามารถของเราแล้วทุกอย่างมันจะโอเคนะคะเอาเป็นว่าก็แนะนำกันแค่นี้เนาะคือโดยรวมมันก็ดีอ่ะมันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอยู่ แต่บางทีอะไรความผิดพลาดของคนอื่นหรือความไม่โอเค <laughs> คือมีโอกาสที่จะซวยร่วมไปกับคนอื่นด้วยประมาณนี้ มาดูการเงินกัน การเงินคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ไพ่เงินไม่มานะคะไพ่เงินไม่มานั่นหมายความว่าเงินที่จะรับเข้ามาไม่ได้โดดเด่นนะคะเพราะฉะนั้นนะคนเกิดวันพฤหัสบดีคุณต้องวางแผนการเงินดีๆให้รัดกุมด้วยมันจะมีรายจ่ายบางอย่างรายจ่ายเกี่ยวกับการเดินทางรายจ่ายเกี่ยวกับ คนรอบข้างบ้าง คือบางที เรานะคะออกงานนะเดินทางไปโน่นมานี่ประชุมสัมมนาหรือไปงานเลี้ยงหรืออะไรก็ตามแต่มันจะมีค่าใช้จ่ายตรงนั้นเพิ่มมากขึ้นซึ่งคุณเองคุณหามาได้นะคะคุณหามาได้แต่ว่าบางทีหลายสิ่งหลายอย่างมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดเช่นเราคิดว่าเราจะจ่ายจำนวนเท่านี้มันอาจจะจ่ายมากกว่าที่เราคิดมันจะเป็นปัญหาซึมลึกในเรื่องของการทำในเรื่องของการเงิน แล้วก็รวมถึงมันจะมีความล่าช้าด้วยดังนั้นปักหลังธันวาคมการเงินสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีมันจะเหนื่อยหน่อย ดังนั้นนะคะแนะนำว่า วางแผนให้รอบคอบรัดกุมเผื่อขาดเผื่อเหลือไปด้วยมีแผน1แผน2ว่าถ้าเงินที่เรารออยู่เนี่ยถ้ามันมาช้าเราจะหยิบตรงไหนมาจ่ายบ้างจะจ่ายไปเท่าไหร่เก็บเท่าไหร่เป็นเงินสำรองเอาไว้นะคะหรือถ้าสมมุติว่าเงินที่เรารอมันมาไม่เต็มจำนวนที่เราคาดหวังไว้เราจะทำยังไงจะรับมือยังไงเพราะฉะนั้นวางแผนให้รัดกุมนะคะถามว่าแล้วถ้าสมมุติว่ามันเราไม่รู้เราจะหาทางออกได้ไหมอย่างเงี้ย แต่ว่าโดยรวมแล้วอ่ะ คุณเอาตัวรอดได้นะคะคุณเกิดวันพฤหัสบดี มันมีวิธีซึ่งตอนนี้คุณมองไม่ออกหรอกเพราะว่าปัญหาบางทีปัญหามันอาจจะยังไม่เกิดพอถึงเวลาเข้าจริงๆคุณก็อาจจะต้องแบบว่าใช้ไหวพริบปฏิภาณของคุณนะคะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหน่อยเพื่อที่จะแบบว่าอ๋อหยิบจับตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะก็เอาตัวรอดได้แหละแต่ว่ามันไม่เด่นเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็เตรียมแผนการสำรองไว้ก่อนดีกว่าเนาะในเรื่องการเงินนะคะงานจะเด่นกว่าเงินนะคะ ปักหลังธันวาคม มาดูความรักคนโสดกันค่ะ ปักหลังธันวาคนโสดพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรบ้าง มีใครบางคน มีคนเข้ามาคุยด้วยค่ะนะคะอาจจะมาทางสายงานเนาะหรือมาในช่วงที่เราเหมือนกับว่าเราไปงาน ประชุมสัมมนางานนำเสนองานโน่นนี่นั่นต่างๆนะคะมีคนเข้ามาแล้วเข้ามาแบบ ค่อนข้างกระทันหันแล้วคุณรู้สึกดีคุณชอบนะคะแต่ถามว่าแล้วมันจะพัฒนาเลยไหมต้องใช้เวลาแต่ที่แน่ๆคุณถูกใจแน่ อาจจะเป็นคนที่ต้องบอกว่า มีเสน่ห์น่าสนใจนะคำพูดคำจาของเขาคุณฟังแล้วคุณรู้สึกแบบ ฉันดีใจจังที่ตอนนี้ฉันโสด <laughs> บางท่านนะคะก็อาจจะมีแบบเรื่องราวเก่าๆมาขวางเอาไว้บ้างคือบางทีเราก็เข็ดๆกับเรื่องราวเก่าอยู่ก็เลยแบบสงวนทีท่าก่อนซึ่งมันก็ถูกต้องแล้วล่ะนะเพราะบางทีคนที่เข้ามาเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนที่เพียบพร้อมหน้าที่การงานดีนะคะพูดอะไรก็ดูโอเคไปหมดเลยถูกใจคุณมากแต่ว่าไอ้คนความถูกใจมากเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะคะสาวๆคนเกิดวันพฤหัสบดีบางทีถ้าเขาดูดีจนเกินไป สิ่งที่เราต้องคิดต้องระวังคือ โสดจริงหรือเปล่านะคะ หนึ่งเขาโสดหรือเปล่ามีครอบครัวแล้วหรือยังสองนะคะเขาท่าทีเขาที่ดูเหมือนสนใจเราเนี่ยสนใจจริงหรือเปล่าหรือว่า จะแค่ช่วงที่ได้พูดได้คุยกันพอช่วงเจอช่วงพูดช่วงคุยเนี่ยแสดงความสนใจมากมายนะแต่พอแยกย้ายกันไปทำงานแยกย้ายกันกับสถานที่ของใครของมันแล้วกับหายหายเงียบๆอะไรเงี้ยต้องดูกันไปในระยะยาวนะคะสำหรับคนโสดวันพฤหัสบดี คุณเองนะคะ จะค่อนข้างที่จะระแวดระวังตัวคือเราเคยผิดหวังเราเคยเสียใจมานะปัญหาหนึ่งของคุณคือคุณค่อนข้างระวังตัวแล้วก็มันเป็นช่วงที่หนึ่งละคนใหม่เข้ามาขณะเดียวกันเราก็กำลังพยายามลืมคนเก่าอยู่มันอาจจะเป็นรอยต่อเนาะ ก็ต้องค่อยๆดูค่อยๆค่อยๆพิจารณาไปอย่าให้มันซ้ำรอยนะคะ คือไม่ถึงขั้นอย่าปิดกั้นตัวเองนะคะอย่าปิดกั้นตัวเองไม่ใช่ว่าเราพอเจอคนเจ้าชู้มาคนนี้อู้ดูท่าเจ้าชู้จังเลยอ่ะดูมีเสน่ห์เกินไปเนี่ยไม่คุยกับเราคนเดียวแน่ๆก็อาจยังไม่ต้องคิดในแง่ลบขนาดนั้นก็ได้นะคะลองคุยไปก่อนก็ได้แต่ในขณะเดียวกันอาจจะต้องมีการหักห้ามใจไว้ด้วยนะคะเผื่อขาดเผื่อเหลือเอาไว้นะคะกลัวโดนอีกรอบเนาะอ่ะค่อยๆดูไปค่ะ คนมีแฟนมีคนคบมีคนคุยนะคะคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ สำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะตัวคุณเองนะ ช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ คุณน่าจะรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์มันมีปัญหาบางอย่างนะคะ มันไม่ได้ดั่งใจคุณนะมันไม่ได้ดั่งใจคุณอาจจะมีระยะห่างระหว่างคุณกับแฟนคุณคุณรู้สึกว่าเอ๊ะบางที คุณอาจจะรู้สึกว่าแฟนคุณนะคะจากที่ทะเลาะกันมีปากเสียงกันล่าสุดนะจากมีปากเสียงกันล่าสุดแฟนคุณอาจจะเดินออกไปนะคะคือคุยกันเสร็จอ่ะเขาหายไปนะอาจจะเงียบมาพักนึงอาจจะไม่ได้คุยมาพักนึงนะตอนนี้คุณกำลังคิดคุณกำลังพิจารณาอยู่ว่าจะเอายังไงดีปัญหามันเกิดจากอะไรนะคะความรู้สึกดีที่มีต่อแฟนคุณคุณก็ยังรู้สึกดีอยู่นะแม่หมอมองว่าคุณก็ยังรู้สึกดีกับเขาแต่ว่าตอนนี้คุณรู้สึกว่าโอเคห่างกันก็ดีในระดับหนึ่ง คุณก็จะได้อยู่กับตัวเองคุณก็จะได้คิดก็จะได้ใคร่ครวญในสิ่งที่มันเกิดปัญหานะคะความรู้สึกหวานซึ้งของคุณ ไม่เยอะ คุณรู้สึกว่าปัญหาที่เกิดขึ้น ทำให้คุณถอดใจในระดับหนึ่ง คือถ้าคุณไม่สนใจความรู้สึกคุณแม่หมอมองว่าคุณอยากจะไปแล้วนะ <laughs> คุณอยากจะเลิกคุณอยากจะออกไปจากตรงนี้ละ ถ้าสมมุติว่าเราไม่คิดว่า ที่คบกันมาก็ดูไปก่อนนะอะไรเงี้ยเราก็ไม่ถึงกับว่าอยากจะเลิกแต่เหมือนกับว่าเริ่มจะถอดใจจากปัญหาหรือจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นซึ่งปัญหาของคุณสองคนนะคะแม่หมอมองว่ามันบางทีมันเป็นปัญหาจุกจิกที่ทะเลาะกันอยู่บ่อยๆมีปัญหาอยู่เรื่อยๆอาจจะเป็นเพราะว่าเราเองเราก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจริงจังทำงานก็ทำงานเยอะไม่ค่อยมีเวลาให้เขาไม่ค่อยได้ใช้เวลาร่วมกับเขาหรือเปล่านะคะ มาดูแฟนคุณหน่อย แม่หมอมองว่าต่างฝ่ายอ่ะต่างเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง คุณเองถ้าคุณได้ทำงานคุณก็คืองานถ้าคุณมีหน้าที่อะไรคุณก็คือโฟกัสในตรงนั้นแล้วคุณก็จะใช้เหตุผลมากที่สุดแฟนคุณเขาก็มีโลกส่วนตัวของเขาสมมุติว่า คือจริงๆแล้วต่างฝ่ายต่างเป็นคนที่มีเหตุผลนะแต่มันเป็นเหตุผลของตัวเอง มันเหมือนกับคนสองคนที่น่าจะยังไม่พร้อมสำหรับการที่จะใช้ชีวิตร่วมกันหรือเป็นแฟนกันแบบจริงจัง ก็ต่างฝ่ายต่างมีเรื่องอื่นต้องทำอะค่ะเนาะไม่อันนี้ไม่รวมช่วงโปรโมชั่นนะโปรโมชั่นใครๆ ก็อยากที่จะพูดจะคุยจะแบบใช้เวลาร่วมกันแบบแทบจะ 100% อยู่แล้วทำงานก็ไม่อยากทำแต่พอคบกันถึงจุดหนึ่งรู้สึกว่า ต่างฝ่ายต่างมีความต้องการต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลมีความจำเป็นคุณก็ทำงานเยอะเขาก็ทำงานเยอะทำงานเสร็จอยากกลับบ้านเหนื่อยนะคะ มันไม่มีไพ่ของความหวานซึ้งระหว่างคุณระหว่างของคุณเองของเขาเองก็เหมือนกัน แต่มันก็มีความมั่นคงมันเป็นคนสองคนเป็นลักษณะคนสองคนที่พยายามที่จะพูดคุยกันด้วยเหตุผล ถึงจุดที่น่าจะต้องตัดสินใจทั้งคุณทั้งเขาตอนนี้อาจจะต่างฝ่ายต่างอยู่ในพื้นที่ตัวเองนะคะคุณก็เฝ้าดูอยู่ว่าเขาจะทำยังไงนะคุณอาจจะคิดว่าถ้าไม่ไหวคุณก็อาจจะเดินออกไปเนาะส่วนเขาเองเขาก็อยู่กับตัวเองนิ่งๆในพื้นที่ของเขาแล้วก็ เฝ้ารอดูเราอยู่ว่าเราจะทำยังไงถ้าสมมุติว่าคุณไม่สานต่อกับเขาแม่หมอมองว่าเขาก็พยายามที่จะ move on ต่อไปอาจจะไม่มีการที่จะต้องมาง้องอนกระเงากระงอดกันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ไม่เป็นลักษณะนั้นพยายามจะพูดคุยกันด้วยเหตุผลนะคะ ตอนนี้นะต้องบอกว่าบางทีอาจจะมีเรื่องของที่จะต้องตัดสินใจว่าจะเอาอย่างไรดีโอ้ใช่แม่หมอมองว่าคุณสองคนอยู่ในช่วงที่ต้องตัดสินใจว่าคุณจะรักษาความสัมพันธ์ต่อไปหรือจะจบเพียงเท่านี้หรือจะลดสถานะเหลือแค่ความเป็นเพื่อนตอนนี้เหมือนกับต่างฝ่ายต่างอยู่ในพื้นที่ตัวเองแล้วก็ ส่อง <laughs> แม่หมอว่าส่องดูกันและกันอยู่ ว่าจะเอายังไงไม่ได้สบายใจนะ ไม่ได้สบายใจแต่เหมือนกับว่าต่างคนต่างนิ่งอ่ะมันไพ่มันไม่มีความโรแมนติก มันมีแต่อะไรที่แบบ เหมือนกับว่า ฉันทำงานเธอก็ทำงานฉันเฝ้าดูเธอเธอก็เฝ้าดูฉันแล้วก็ส่องกันไปส่องกันมาโดยที่ไม่มีความคืบหน้าแต่ก็ไม่สบายใจอะไรประมาณนี้เนาะ มันก็แปลกดีเหมือนกัน ดูหน้าไพ่แล้วมีความรู้สึกเหมือนกับว่าพร้อมจะเลิกกันได้ทุกเมื่อนะคะหรือบางทีอาจจะพร้อมที่จะลดระดับความสัมพันธ์ มันดูอืดเกินไปมันดูอืดดูเอื่อยดูไม่สนใจดูไม่โรแมนติกดูไม่มีความเคลื่อนไหวนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าปักหลังธันวาเป็นยังไง ปักหลังธันวานะคะ ยังอยู่นะคะ <laughs> ปักหลังธันวาคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะที่มีแฟนมีคนคบมีคนคุยมีโอกาสเหมือนกันนะคะที่คุณสองคนจะได้พูดได้คุยได้ปรับความเข้าใจนะคะกลับมาแบบว่าใกล้ชิดกันเหมือนเดิมรักกันเหมือนเดิมนะคะแต่ในขณะเดียวกันนะอยากจะบอกว่า บางทีแฟนคุณอาจจะเอื่อยๆไปนิดนึงนะคะคนเกิดวันพฤหัสบดีคุณอาจจะต้องคิดว่า เราจะเอายังไงดีเราจะเป็นฝ่ายที่ ไปพูดไปคุยทักหาไหม มีโอกาสสูงมากที่จะได้คุยกันไม่เขาทักมาก็คุณทักหาเขาแหละค่ะกลับมาพูดคุยกลับมาช่วยกันหาทางแก้ไขปัญหานะคะอาจจะยังมีความลังเลใจบ้างว่ามันจะรอดหรือเปล่าแต่ด้วยความรักหรือความรู้สึกดีที่คุณสองคนมีให้กันนะคะมีโอกาสที่จะกลับมาพูดมาคุยกันเหมือนเดิมคือยังไงอยากจะบอกว่าคุณสองคนตัดกันไม่ขาดหรอก คือบางทีมันจะนิ่งๆแบบนี้ไปหลายๆรอบ มีปัญหาทีก็นิ่งกันทีเงียบหายกันไปเป็นอาทิตย์2อาทิตย์นะคะบางท่านเงียบหายไปเป็นเดือนอยู่ดีๆก็อาทักกลับมาคบกันคุยกันเหมือนเดิมมันเป็นอย่างเงี้ยมาหายหายหลายรอบแล้วนะคะแล้วรอบนี้ก็เช่นเดียวกันปักหลังธันวาคมมีโอกาสกลับมาพูดมาคุยกลับมารักกันเหมือนเดิมปรับความเข้าใจแต่ต้องห้ามทะเลาะซ้ำนะคะ นะห้ามทะเลาะซ้ำประเด็นหลักคือคุณต้องคิดให้ออกว่าปัญหามันเกิดจากอะไรและจะแก้ไขอย่างไรหลังจากเราคิดออกแล้วพอพูดคุยกันก็ขอความร่วมมือกันกับแฟนนะคะอย่าลืมว่าคุณสองคนยังไม่ได้เลิกรักกันเพราะฉะนั้นยอมได้ก็ยอมนะคะยอมได้ก็ยอมใครจะชนะใครจะแพ้ไม่สำคัญหรือเราจะรู้สึกว่าเราไม่ได้รับชัยชนะในยกนี้นะเราอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่แบบกล้ำกลืนทักหาเขาไปก่อนแล้วก็พยายามจะนัดพูดนัดคุยแต่ว่าในเมื่อถ้าเรายอมลดอีโก้ของเราลงเพราะบางทีแฟนคุณเขาอาจจะอืดๆเอื่อยๆเนาะเขาก็อยู่ในโลกส่วนตัวเขาเขาก็คิดว่า ไม่ได้คุยกันก็ไม่เป็นไรเขาก็อยู่ตรงนั้น เขาก็ส่องคุณไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ กล้ำกลืนหน่อยนะคะลดอีโก้ตัวเองลงทักหาพูดคุยนะช่วยกันหาทางออกจากปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมกลับมารักกันเหมือนเดิมนะคะถือว่าไพ่ปักหลังธันวาคมออกมาดีมากไม่ว่าคุณจะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างออกมาเป็นแง่บวกหมดเลยขออย่างเดียวนะคะอย่าทะเลาะกันซ้ำยอมได้ก็ยอมเรื่องเล็กๆน้อยๆจริงๆไม่ว่าจะเรื่องเล็กน้อยหรือเรื่องใหญ่อย่าพยายามเอาชนะกันพยายามยอมพยายามประคับประคองแล้วทุกอย่างจะดีมากนะคะเป็นกำลังใจให้คนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเรื่องดีๆนะคะโอกาสหน้ากลับมาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ